เป็นช่วงที่เรามาลุ้นกันนะครับวินาที ระทึกครับ ระหว่างนักมวยไทย นะครับ มุสลิมกางเกงแดงครับ ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะครับดูครับดู ครับ เอาแล้วครับรวบรวมคะแนนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่งไปคะแนนไปแล้วครับกลับไปดูบนเวทีครับ คุณเอ็มพิธีกรของรายการครับ
เอาละครับนี่คืออีกหนึ่งคู่ที่เรียกว่ามันทุกเดือนจริงๆนะครับมีมวยหญิงเมื่อไหร่สูสีทุกคู่แล้ววันนี้ต้องบอกว่าออกได้ทั้งสามหน้าแต่ใครแพ้จะชนะหรือเสมอแต่ผลการตัดสินออกมาแล้วเรียบร้อยครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับการชูมือนั่นเองนะครับนี่คือคู่ที่สี่ในพิกัด52 กิโลกรัมและผู้ชนะ เขาคือ The winner one and only goes to Blue Corner
นี่นะครับชนะคะแนนไปครับ
มุมน้ำเงินครับซินดี้ ทีเอฟซีมวยไทยยิมเป็นฝ่ายเอาชนะซัยดาเนีย ลูกทรายกองดินไปได้นะครับยินดีด้วยกับผู้ชนะและก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศที่ถือว่าคึกคักจริงๆนะครับเรียกว่าไฟต์นี้นะครับถือว่าสนุกจริงๆไฟต์งั้นที่ขอเชิญครับ Chairman of Trainer นะครับมอบของที่ระลึกให้กับ
ใจตอนนี้ครับปัจจุบันก็ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยวีแบครามอินทราครับโดยมีดรสยามวัฒน์
ยก
สิงห์
แรกครับ
ดีครับประธานกรรมการบริหาร
มวยหญิงนะฮะ
วิทยาลัยครับให้การสนับสนุนและก็ร้อยตำรวจเอกวีรพัฒน์สิงห์เทพครับผู้ในการฝ่าย
อนาคต สู่บัลลังก์โลกครับ กางเกงแดงนั้นซันดาเนียลูกทรายกองดินครับ เป็นบุตรคนที่15นะครับของตระกูลมวยฮะ แล้วก็ ส่วนกางเกงขาวครับอยู่มุมน้ำเงิน ซินดี้ TFC มวยไทยยิมครับนักมวยฝรั่งเศสนะครับย้อมผมม่วงๆเลยนะฮะวันนี้ชกกัน ในน้ำหนัก52กิโลกรัมครับ ชั่งน้ำหนักไปเมื่อวานนะครับก็ ผ่านตาชั่งเรียบร้อยครับ กางเกงแดงนั้นชกเป็น100ไฟนะครับชกตั้งแต่เล็กๆเลยครับเอ้า โดนหมัดก่อนฮะ
แม่จังหวะนี้กรรมการสุนันท์ไม่นับครับเสียหลักมันน่าเสียวไปหน่อยครับ
ยัง ฮะ ไม่จังนะยังไม่สุดแขนกรรมการ ให้โอกาสนักมวยครับ
ไม่ล้มเลย
นักมวยฝรั่งเศสคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ชก ที่เมืองไทยหลายไฟแล้วนะครับ
ปีเลยจังหวะนี้
ล่าสุดนั้นชกที่แฟร์เทคไฟนะครับทางของลุมพินี
ซันเนียครับก็ตอนอายุ 15 ก็บังคับใช้ทีมชาติไทยครับ
ชก รายการสำคัญมาแล้วชกสนามมวยเวทีมาตรฐานมาแล้วนะฮะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่านักมวยไทยเลยครับ6นะครับเป็นการชก6ไฟครับ
ซ้ายครับ
โอ้โห ต่างคนต่างเตะใส่เข้าไปซินดี้ไม่สนนี่ล็อกโอ้โหล็อกซ้ายมาขวามาโอ้โห
โอ้โหหมดยกครับผม นะสนุกนะครับ
ไฟที่แล้วจะต่อยมวยไทยบอกแพ้เขาเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็มันโมโหเขาใช่ โดนขจัดโดนจับก็โมโห เกมเลย เราไปจับ
ยกที่5นะครับ กางเกงแดงครับซันเดอร์ลูกทรายกองดิน
Body, body, body. Keep going, keep going, keep going, keep going. Body, jab first, jab first, show combo, combo, hey. Oh, stand there, stand there. โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์ combo โชว์โอ้ย Cut, cut the lane, cut the lane. เอ้ยโอ้ยโอ้ย go. อ้าว one more, one more. โอ้ยเอ้ย เอ้ย let's go.
ฝ่ายน้ำเงินนะครับซินดี้ TFC มวยไทยยิมครับ นักมวยฝรั่งเศส
โป้งซินดี้ เอ้ย go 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 combo combo
เป็นมวยหญิงที่ชกสนุกนะครับโอ้ยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา ทั้งคู่ครับ ต่อยดีทั้งคู่
โป้งโป้งเอ้ย keep punching keep
ฝ่ายแดงครับซันดาเนียนั้นกองเชียร์เต็มเลยครับฝั่งโน้น เป็น
ตั้งไว้ตั้งไว้
บุคคลที่15ครับของครอบครัว
ไม่เป็นไร
ชกมวยทุกคนครับสัมภาษณ์ด้านหลังบอกว่าต่อยเป็นต้องใช้แล้วครับเป็นคนจากกติกามวยไทย
แจ็คไปเอ้ย
สู้ทุกรูปแบบครับ ไม่ว่าจะไทยสากลขอให้มีรายการครับ โอ้ยไฟแลบครับ เอามาฝากครับเอามาฝากกันเอามาฝากแฟนๆ ยกที่6นะครับยกสุดท้าย ซินดี้ครับ มวยมาเยือนนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วก็ต่อยหมัดไม่จอดแจ้งครับ ในขณะที่ซันดาเนียครับ โอ้โหพยายามตอบโต้นะครับ กรรมการ ผู้ที่ขาดบนเวทีครับดูแล้วครับ ดูแล้วครับ นักมวยไทยกับฝรั่งเศสครับสู้กันได้ ดุเดือดสมศักดิ์ศรีนะครับ ปกตินั้นซันดาเนียเขาจะชกมวยไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ เขาต่อยมวยสากลได้ในระดับนี้ก็ถือว่าเขาทำเยี่ยมนะครับ แต่ว่าต้องลองทุกอย่างครับหาตัวเองให้พบ ในขณะที่ ซินดี้ครับ สัญชาตญาณเขานั้น หมัดเขาน่าจะดีกว่าการใช้ เท้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต่อยมวยสากลก็น่าจะดีกว่าครับ เดินเป็นฝ่ายเดินเข้าหาด้วยนะ มันอกมั่นใจเหลือเกินครับ ไว้ทรงผมแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ ทุ่มเทเรื่องศิลปะการต่อสู้แน่ๆอยู่แล้ว ไม่ห่วงสวยครับ แล้วก็เนื้อตัวนั้นสัก โอ้โหแสดงถึงความแข็งแกร่งนะ ต่างชาตินั้นนอกจากศิลปะบนเรือนร่างแล้วเขายังแสดงถึงความแข็งแกร่งของตัวเขาเองด้วยครับ ในขณะที่บ้านเรานั้นส่วนใหญ่ครับเป็นเรื่องศิลปะซะมากกว่าความชอบ ชกสนุกนะครับคู่นี้ หมดยกสุดท้ายครับ แต่ว่า เหมาะสมครับสูสีครับ กรรมการรวมคะแนนแล้วครับ สมศรีภูศรี เกียรติพิพัฒน์เถื่อน อารันนุชการครับขึ้นไป ส่งใบคะแนนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
เข้าไหมครับ
ไม่ได้เข้าครับ ติดตามครับ
ขอลมนิดนึงครับ
ดูสีหน้าสีตากันไปก่อนครับยังไม่รู้ว่าใครชนะ แต่ทั้งคู่ก็มีความมั่นอกมั่นใจครับ ถึงช่วงที่เรามาลุ้นกันนะครับวินาที ระทึกครับ ระหว่างนักมวยไทย นะครับ มุสลิมกางเกงแดงครับ ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะครับดูครับดู ครับ เอาแล้วครับรวบรวมคะแนนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่งไปคะแนนไปแล้วครับกลับไปดูบนเวทีครับ คุณเอ็ม พิธีกรของรายการครับ
เอาละครับนี่คืออีกหนึ่งคู่ที่เรียกว่ามันทุกเดือนจริงๆนะครับมีมวยหญิงเมื่อไหร่สูสีทุกคู่แล้ววันนี้ต้องบอกว่าออกได้ทั้งสามหน้าแต่ใครแพ้จะชนะหรือเสมอแต่ผลการตัดสินออกมาแล้วเรียบร้อยครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับการชูมือนั่นเองนะครับนี่คือคู่ที่สี่ในพิกัด52 กิโลกรัมและผู้ชนะ เขาคือ The winner one and only goes to
นี่นะครับชนะคะแนนนะครับ
มุมน้ำเงินครับ ที่เทียนทีมวยไทยยิมเป็นฝ่ายเอาชนะซัยดาเนีย ลูกทรายกองดินไปได้นะครับยินดีด้วยกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศที่ถือว่าคึกคักจริงๆนะครับเรียกว่า
รับของก่อนรับของก่อน
ไฟนี้นะครับถือว่าสนุกจริงๆไฟงั้นขอเชิญครับ Chairman of Trainer นะครับมอบของที่ระลึก